สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TalelinkStory กันอีกแล้วนะครับ และในวันนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องราวของปีศาจที่เป็นที่เล่าลือกันมาช้านานในเกาหลี ซึ่งก็ไม่ค่อยมีใครมาบอกเล่าถึงที่มาและประเภทของผีเกาหลีกันเลย ซึ่งในวันนี้ล่ะครับ ผมเองจะมานำเสนอและเล่าเนื้อหาเกี่ยวกับผีปีศาจในเกาหลีกันบ้าง นั่นก็คือจางซันบอม ปีศาจขนฟูสีขาวที่มักจะชอบออกมาหลอกหลอนผู้คนในป่ายามค่ำคืน เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปชมกันได้เลยครับ จางซันบอมเป็นชื่อเรียกสัตว์หรือว่าปีศาจที่จัดอยู่ในประเภทของสัตว์รูปร่างคล้ายกับเสือ มันเป็นหนึ่งในสัตว์ประหลาดในจินตนาการของเกาหลีที่มีความสามารถในการเลียนแบบเสียงประเภทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเสียงของมนุษย์ หรือว่าสิ่งมีชีวิตใดๆก็ตาม มันจะใช้เสียงนี้หลอกล่อผู้คนในป่าให้หลงเข้ามาเพื่อที่จะจับกิน บ้างก็ว่าจางซันบอมนั้นจะแปลงกายเข้าไปในหมู่บ้านและเยี่ยมบ้านของมนุษย์ โดยพยายามใช้เสียงที่มีเสน่ห์หลอกล่อให้คนในบ้านเปิดประตูซะ เนื่องจากว่ามันไม่สามารถเปิดประตูได้ด้วยตัวเอง เมื่อใครก็ตามที่หลงเชื่อเปิดให้มัน มันก็จะเขมือบกินพวกเขาโดยปากอันใหญ่โตในทันทีครับ จางซันบอมถูกอธิบายในเชิงของลักษณะว่ามันเป็นสัตว์สี่เท้า ตัวใหญ่กว่าผู้ชายเล็กน้อย มีขนยาวสีขาวปกคลุมทั่วร่างกาย ใบหน้าของมันคล้ายกับสล็อตและลำตัวแข็งแกร่งดุจดั่งเสือ ซึ่งใบหน้าของมันแลดูโหดเหี้ยมและน่ากลัว จนทำให้คนเกาหลีต่างหวาดกลัวและจินตนาการไปต่างๆนานา ไม่มีใครยืนยันได้แน่ชัดว่าจางซันบอมมีถิ่นกำเนิดมาจากที่ไหน แต่เสียงบอกเล่าที่แพร่กระจายและเป็นที่กล่าวขวัญกันมากที่สุดในการพบเจอ ก็คือที่ปูซานครับ ที่กล่าวกันว่ามันมักจะอาศัยอยู่ในภูเขา และพบเห็นได้บนภูเขาจางซานในปูซานนั่นเอง ซึ่งจะปรากฏตัวในเวลากลางคืน หรือว่าก่อนรุ่งสางครับ ปีศาจตัวนี้นั้นกลายเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เกิดเป็นหนังสยองขวัญของเกาหลีอย่าง The Mimic ที่เล่นแง่ในเรื่องของการอย่าเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน เพราะอาจจะโดนบางสิ่งกระชากวิญญาณออกไป โดยไม่รู้ตัวก็ได้